ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามารีวิวนะกระทะนะครับที่เอาไว้ทอดไข่ดาวนะทุกคนหลายคนก็นิยมใช้นะไข่ดาวในแซนด์วิชเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะทุกคนก็จะมีแบบที่ทอดด้วยกระทะแบบนี้นะครับแล้วก็ทอดด้วยพิมพ์กลมๆนะครับหรือว่านึ่งด้วยขันข้าวนะแต่ว่าวันนี้จะมารีวิวด้วยกระทะใบนี้นะครับหลายๆคนก็ใช้หรือว่าหลายๆคนที่แบบอยากจะลองใช้แต่ว่าใช้ไม่เป็นหรือว่าอยากจะลองทำแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรมาทำดีนะครับอันเนี้ยง่ายสุดนะครับด้ามเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีตัวเนี้ยจะเป็นโลหะนะถ้าสมมุติว่าเราเห็นในร้านค้าออนไลน์ทั่วไปอ่ะบางทีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะนี่นะ แต่รุ่นเนี้ยมันจะไม่มีหลุมนะครับมีหลุมเฉพาะไอตัวกระทะที่เอาไว้ใส่ไข่ดาวนะวงกลมเนี่ยจะกว้างอยู่ที่9เซนนะครับลึกลงไป2เซนนะก็ใส่ไข่ประมาณเบอร์4เบอร์3อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะถ้าเบอร์2อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างเกือบเต็มพิมพ์เลยล่ะนะทุกคนก็โดยส่วนใหญ่นะครับไข่แซนด์วิชอ่ะเขาก็จะใช้อยู่ประมาณเบอร์3เบอร์4อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูนะครับใครสะดวกใช้เบอร์ไหนก็ใช้เบอร์นั้นดูนะไอ้กระทะตัวเนี้ยมันใช้ได้ทั้งแบบเตาแก๊สแล้วก็ใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้านะเพราะว่า ตรงตูดมันก็จะเป็นแบบเป็นจุดแบบนี้นะสำหรับวางบนเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะโดยส่วนตัวผมก็ใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพราะว่าสะดวกดีนะครับคุมไฟง่ายดีนะกดเป็นวัตต์เอาเลยนะต้องการ 1,600 วัตต์ 800 วัตต์ 1,000 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกดีนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับว่าเราจะใช้ยังไงกันนะไป ตอนนี้กระทะก็พร้อมอยู่บนเตาแล้วใช่ไหมครับทีนี้อุปกรณ์ส่วนอื่นๆที่เราจะต้องเตรียมก็คือนี่นะ ตัวพายนะครับ พายซิลิโคนนะแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันพืชอ่ะเราเอาไว้สำหรับนี่นะเราก็เอามาแล้วก็ทาเนี่ยทาไปที่พิมพ์นะเพื่อป้องกันไม่ให้มันติดไอตัวเนี้ยมันไม่ติดกระทะอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็มันเป็นไข่ดาวเนาะเราก็อยากให้มันโดนน้ำมันหน่อยนะครับก็ทาไปบางๆนะทุกคนเพื่อไม่ให้มันติดอ่ะมันจะได้สวยงามด้วยเวลาแกะออกมันก็จะได้ง่ายนะครับเนี่ยก็ทาแบบปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งที่เราต้องมีก็คือถ้วยสำหรับเทไข่นะเราเอาถ้วยเนี่ยตอกไข่ลงไปนะแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะตอกให้ดูก่อนนะนี่นะครับตอก ไข่ลงไปนะครับแล้วก็ ตอกแบบนี้ ถ้าสมมุติเราตอกแบบนี้เราจะรู้แล้วว่าไข่ใบนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าไข่มันแตกนะเดี๋ยวผมจะทอดให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทอดให้ดูแบบนี้ถ้าไข่แดงมันแตกแบบนี้มันเวลาทอดออกมามันจะไม่สวยนะแต่จะทอดให้ดูเผื่อบางคนบอกเดี๋ยวจะลองใช้แบบนี้ดูแล้วเผื่อมันแตกอะไรเงี้ยที่เราเอามาตอกแบบนี้เพราะว่าเราจะมาดูก่อนแหละว่ามันแตกหรือเปล่านะครับถ้าแตกเราก็จะไม่ได้ใช้นะ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ จานนะครับที่รองกระดาษทิชชู่ซับน้ำมันนะเวลาเราทอดไข่ดาวเสร็จแล้วเราแกะออกมาแล้วก็เอามาแปะไว้บนนี้นะครับก็พักไว้นะใครจะทอดกี่ใบกี่อันก็ทอดได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเตานะไฟก็จะใช้อยู่ประมาณ 1,600 นะครับตอนนี้นะ ไฟก็อยู่ประมาณ 1,600 นะเดี๋ยวให้มันร้อนๆแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือส้อมนะใครจะใช้ช้อนก็ได้นะครับช้อนก็ดีนะทุกคนมันจะได้ป้องกันไม่ให้ไข่แตกนะตอนนี้โอเคแล้วมันเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมเราก็เอาไข่ลงไป ทีนี้เห็นไหมไข่เนี่ยมันไม่สวยนะเดี๋ยวผมจะตอกอีกฟองหนึ่งลงไปนะครับ ทีนี้ไข่ฟองนี้มันไม่แตกเห็นไหมทุกคนไข่ฟองนี้ไม่แตกแต่ตอนนี้มันร้อนเกินเราถอยลงมาสัก800ถอยลงมาสักไฟ800แล้วเราก็เทไข่ลงไปนะครับ ทีนี้ส้อมเราจะได้ใช้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าไข่เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมเราก็เอาส้อมของเราเนี่ยเขี่ยไข่แดงไปไว้ตรงกลางเลย เขี่ยไข่แดงไปไว้ตรงกลางแป๊บเดียวนะพอไข่ข้างล่างมันเริ่มขาวเราปล่อยเลย ทีนี้ไข่แดงเราจะอยู่ตรงกลางสวยงามแล้วนะทุกคนโอเคไหม ทีนี้เราทำแบบนี้กับใบต่อไปนะครับเราก็ตอกไข่ ทำไปเรื่อยๆนะถ้าใครทำเยอะๆก็แนะนำให้ตอกใส่ถ้วยไว้สัก4ใบนะครับแล้วก็เทไปพร้อมๆกันนะนี่เราก็เขี่ยมา เขี่ยมาแบบนี้ ตอนนี้ไข่ ดวงนี้เริ่มโอเคแล้วเริ่มสวยแล้วเราก็รอให้มันสุกขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็กลับด้านมันนะทุกคนนะอย่างเงี้ย เห็นไหมมันกลับง่ายนะทุกคนถ้าใครจะใช้ช้อนใช้ส้อมหรืออะไรกลับก็แล้วแต่ถนัดเลยนะนี่ อันนี้มันเหมือนเป็นไข่เจียวนะทุกคน เราก็รอให้มันสุกนะอันเนี้ยผิวหน้ามันเริ่มไข่ขาวเนี่ยมันเริ่มขาวแล้วนะทุกคนเราก็จะเริ่มกลับกันได้นะแต่จริงๆอ่ะผมก็แนะนำให้ใช้ช้อนก็ได้นะเพราะว่ามันเดี๋ยวกลัวมันแตกไง ส่วนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเรากลับเลย ไอ้ไข่เบอร์นี้ก็ได้แล้วนะทุกคนนี่ สุกเร็วนะแป๊บเดียวนะครับ ใบหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วนะทุกคนนี่เสร็จแล้วเราก็ออกมาทีนี้เวลาเราทำเยอะๆเราก็เอาไอ้เนี่ย มาปาดน้ำมันต่อนะครับแล้วก็เทไข่ใบใหม่ลงไปใช้ได้เลยนะทุกคนนี่ หน้าตาไข่ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปประกอบขนมปังดูนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นไข่ดาวนะครับที่เราทอดมาได้เมื่อกี้นะก็เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบเป็นแซนด์วิชดูนะแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูก่อนว่า detail มันเป็นยังไงนะทุกคนนะอันนี้ก็คือไข่ดาวที่ทอดออกมานะหน้าตามันก็จะโอเคแหละประมาณนี้แหละเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ8เซนนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันหดลงนะเพราะว่ามันหดลงนิดนึงนะแล้วก็ความสุกก็โอเคใช้ได้นะใช้เวลาประมาณไม่ถึงนาทีนะครับก็สุกแล้วนะไฟก็อยู่ประมาณ300ถึง800นะทุกคนก็ ลองคุมไฟดูนะก็ประมาณนี้นะนี่อันนี้ก็จะโอเคหน่อย นี่อันนี้ก็จะดูหน้าตาโอเคนะครับนี่ด้านหลังก็จะออกเกรียมๆนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับไหม้นะ อันนี้มันจะได้รสชาติไข่ดาวที่ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่ามันไม่เหมือนไข่นึ่งน้ำนะไข่นึ่งขันข้าวก็เดี๋ยววันหลังมาทำให้ดูนะอันนี้ก็คือไข่ที่ไข่แดงมันแตกนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผสมกับอันนี้นะว่าประกอบเป็นแซนด์วิชแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่ะวันนี้ขนมปังที่เราใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮ้าส์โฮลวีตสีเขียวนะครับเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะทุกคนเดือนกันยายน2567เนี่ย ซื้อ6แถม1นะทุกคน ก็กดซื้อได้ในไลน์ฟาร์มเฮ้าส์เลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะ ทาเป็นซอสมะเขือเทศนะทุกคนนะ เราก็เกลี่ยให้มันเท่ากันนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไอ้ที่มันแตกนะไข่แดงมันแตกนะเอาวางลงไปก่อนนี่พอวางลงแล้วมันก็จะเกือบเต็มนะครับก็สวยพอดีเลยนะก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็อันนี้วางประกบลงไปนะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาทาซอสมะเขือเทศอีก ทีนี้เราก็จะเอาไข่ดาวที่เราเตรียมไว้นะวางลงไปนะครับนี่นะแล้วก็วางลงไปแบบนี้ แถวนี้เราก็จะได้แซนด์วิชไข่ดาวแบบ2ชั้นนะถ้าสมมุติใครจะไปฟิวชั่นเป็น แซนด์วิชไข่ดาวแฮมชีสหรือว่าแฮมอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็เอาไข่ดาวออกแล้วก็เอาแฮมใส่นะครับใครจะใส่ผักก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ผักก็ใส่ช่องนี้ ช่องผักใส่ผักไปตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาอีกชั้นหนึ่งวางตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็นแซนด์วิชไข่ดาวแฮมชีสไข่ดาวไส้กรอกหรืออะไรแบบเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับวิธีการตัดก็คือเดี๋ยวเราจะมาตัด ตรงนี้นะ นี่นะครับเอามือเนี่ยประคองไว้เฉยนะห้ามกดนะครับมีดก็ห้ามกดนะมีดต้องคมและสะอาดนะครับหลังตัดอันนี้เสร็จจะตัดอันใหม่ก็ต้องเช็ดมีดใหม่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะ ตัดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะว่าหน้าตาแซนด์วิชไข่ดาวของเรามันจะเป็นยังไงนี่นะครับ นี่นะทุกคนดูอันนี้ก็คือไข่ดาวที่มันแตกใช่ไหมอันนี้ก็คือไข่ดาวที่เราทำให้มันสวยนะโดยที่ไข่แดงไม่แตกนะครับอันนี้ไข่แดงแตกเห็นไหมหน้าตามันก็ดีคนละเรื่องเลยนะครับเวลาเอาไปตั้งขายอ่ะตรงกลางนี้มีผักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูดีขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ดูขนมปังเห็นไหมเราไม่กดมีดไม่กดมือนะครับขนมปังแล้วก็สวยนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ด้วยนี่นะครับฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่อันนี้มันก็ไม่สวยอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับที่เราต้องตอกใส่ถ้วยเพราะว่าเรามาคัดกรองไอ้ตรงนี้แหละมันแตกเราก็ไม่ได้ใช้นะเอาไปทำอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็ดูสวยงามเห็นไหม นี่นะครับก็ฝากไว้นะทุกคนใครที่อยากจะทำแซนด์วิชไข่ดาวนะก็ลองซื้อกระทะแบบนี้มาดูนะครับหาดูง่ายๆนะครับซื้อในช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปราคา100 กว่าบาทนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะถ้าใครอยากทำอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสอนทำแซนด์วิชแบบไหนนะครับถามได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ